แต่ว่าธนชัยหนูราชปัดข้ามคานออกไว้ได้ครับดูครับบอลพุ่งแต่ว่าไม่กล้ารับนะครับมาแบบนี้ธนชัยต้องปัดเลยครับ โอ้โหเป็นจังหวะที่ถือว่าต้องเซฟเลยครับธนชัย
อนุศักดิ์ไปเข้าซ้ายยิงจนได้ เตะมุมครับ อิรีเปิดเสาแรกขึ้นไปโมงลูกนี้เป็นประตูไปเลยครับโอ้โห 1-0 ครับโอ้เฮลิโอครับเอาละครับเจ้าถิ่นขึ้นนำแล้วครับ
เอาจนได้นะครับ นาทีที่ 11 ครับเจ้าถิ่นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับขึ้นนำนครราชสีมามาได้ FC ครับจากลูกโหม่งของเฮลิโอบาติสตาครับเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับนี่ทำประตูที่ 2 ของเขา ในฤดูกาลนี้นะครับให้กับสิงห์เชียงรายครับขึ้นนำนครราชสีมามาได้ FC ครับดูครับจากลูกเตะมุมครับบอลโด่งมาแล้วก็โฉบมาหม่งครับโอ้โหตามประกบไม่ดีครับแนวรับของนครราชสีมาครับยืนอยู่ตรงนั้นเป็นทางด้านของชิสพงษ์พิมพ์สังนะครับดูครับบอลเปิด
แต่ว่าไปแย่งมาได้อีกแล้วครับให้อิรีทางซ้ายมีเติมตวัดย้อนหน่อยๆครับโอ้โหเอโนโมโตะ แม่เกวียงด้วยขวาลูกนี้แต่ว่าโดนจิ้มยังมาครับธวัชชัย เข้าเขตโทษธวัชชัยยกไปเสาไกลขึ้นไปโบกลูกนี้ติดขาครับโอ้ธนชัยเซฟด้วยขาขวา เตะทิ้งไปเลยโอ้โห
ดูครับบอลโด่งมาแล้วก็โหม่งของมนตรีพรหมสวัสดิ์นะครับ เนี่ยครับ เทคตัวขึ้น
เปิด ลูกนี้ขึ้นไปมงเสาสองชาร์จอ้าวเข้าไปเลยครับโอ้ บอลจังหวะสุดท้ายนี่จะเป็นวิกเตอร์คาโดโซครับ 2-0 ครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำ
โอ้โหนาทีที่ 67 ครับ นครราชสีมาต้านไม่อยู่ครับโอ้โห เจอลูกเตะมุมไปครับสุดท้ายมาจบที่วิกเตอร์คาโดโซครับที่ทำประตูแรกให้กับตัวเองในนามสีเสื้อสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับ ดูครับลูกเตะมุม